ครับตอนนี้เราก็อยู่กับเงาะสีชมพูนะครับ กับนิชยาพาลุย
วันนี้จะพามาลุยสวนเงาะเอ้าไม่ใช่
ครับ วันนี้เราต้องกินเงาะอันดับแรกนะครับให้ FC ดู
<laughs> จ้ะสวยไหมนี่
นะสีชมพูโอ้
เพิ่งจะเก็บมาจากต้นเลย
สีขาวมากเลย
ค่ะ วันนี้เราอยู่ไหนนะพี่กวินเอาอีกที
ร่อนมากเลย
เมลอนเมลอนเอาไม่ใช่เงาะล่อน
ตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ย คิดจะกูดเหรอ
ท่าใหม่ไหมคะหรือคิดจะกูด
คิดจะกูด
อ๋อมาขามไม่ถูกเลยสักคน
มะขาม เหมือนจะเป็นคนแถวนี้นะพวกเรา
<laughs> ไป
เห็นว่าพี่บรรจงเขามาดูแลสวนแถวนี้
ค่ะ
แล้วก็น้องพึ่งก็จัดส่งสินค้าให้เรียบร้อยแล้ว
ใช่
ในแนวทางซานโฮมโมเดล
ถูก
ตอนนี้คือเดี๋ยวเราไปดูว่าเงาะมันหวานมาก
ใช่ค่ะเขาใช้อะไรบ้างเขาลงอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันไป
เขาจะมาใช้สวนทุเรียน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
จ้ะ
เจอแล้วพี่บรรจงอยู่นู่นปะ
อืม
สวัสดีครับพี่โอ้โหเจอตัวแล้วคุณแม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
โอ้โหพอบน้ำเพิ่มเลย
สวัสดีค่ะ
อะไรกองพะเนินเทินทึก
พ็อปเราแน่นมากเลยทุกคนดูค่ะ
ตอนนี้มาส่งของฮะมีโปรแกรม กับ12-33แล้วก็
อะไรครับโปรแคล
โปรแกรม
สวนคุณแม่อยู่ที่ไหนเนี่ย เมื่อกี้เถียงกันอยู่ว่าเราอยู่ตรงไหน
อยู่ตำบลฉมัน
สมัน
ชะหมัน
ฉมันฉมัน
ชะหมันอำเภอ
ฉมันอำเภอ
ชะหมันอำเภอมะขาม
มะขาม
มะขาม จันทบุรี
จังหวัดจันทบุรีนะคะอันเนี้ยเพิ่งส่งมาหมาดๆเลย
จันทบุรี
ของเรา
คุณแม่นึกยังไงว่าเชื่อพี่บรรจงนี่ลงของอะไรเยอะแยะไปหมดเลย ไปเจอเขาไปเชื่อเขาได้ยังไงคุณแม่ถามหน่อย
เออ
เคยเข้าไปในสวน
แล้วเป็นไง
แล้วก็เคยไปรับซื้อทุเรียนเขามาด้วยปีที่แล้ว
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
แล้วก็เป็นเพื่อนกับ
น้องพึ่งเอาไมค์จะจ่อคุณแม่หนึ่ง
ก่อนหน้านี้คุณแม่ทำอะไรอยู่นะคะคุณแม่ลองบอกนิดนึงค่ะ
ค้าผลไม้ค่ะ
จ้ะ
ค้า
อ๋อหมายถึงว่า
อ๋อ
รับซื้อผลไม้
ไปตัดทุเรียนสวนพี่บรรจง
จ้ะ
เขาเป็นคนเป็นแม่ค้าไงเขาก็
เป็นแม่ค้า
ผมมีทุเรียนเขาเลยไปตัด
อ
ค่ะ
เป็นแม่ค้าค้า
๋อ
ค่ะ
ผลไม้และ
นะเออ
จ้ะ
ก็ได้เข้าไปที่สวนพี่บรรจงเพื่อที่จะไปซื้อทุเรียนเขา
ใช่
ใช่
ก็เลยมั่นใจในตัวเขา
ค่ะ
มั่นใจทุเรียนหรือมั่นใจตัวเขา
ทั้งสองทั้งสองทั้งสอง
ทั้งสองอย่าง
ทุเรียนเขาเป็นยังไงคุณแม่
สวยค่ะทุเรียนก็สวยสวยมาก
แล้วต้นอะไรเขาสวยไหม
ต้นสวย
เราก็เลยยังไงพี่บรรจง
ก็
แนะนำแนวทางหน่อย
เราอีกอย่างหนึ่งเรามาเริ่มทำเกษตร
ใช่ฮะ
ครั้งแรก
ค่ะ
มือใหม่
ค่ะ
มือใหม่หัดขับ
เอาจากเป็นแม่ค้าเนี่ยเพิ่ง
อ๋อ
ค่ะ
จะมาทำสวน
ค่ะ
ก็คือก่อนหน้านี้ค้าเกี่ยวกับผล
เอง ซื้ออย่างเดียว
ค่ะค้ากับ
ไม้แต่ตอนนี้มาปลูกเองเลย
ค่ะปลูกทุเรียนเอง
อ๋อ
ก็เลยมั่นใจในพี่บรรจงพี่บรรจงแนะนำอะไรก็เลยเชื่อ
ก็ มันก็ต้องทดสอบแล้วก็ทดลองเนาะเพราะว่า
เนาะ เพราะว่าเห็นผลของเขามาแล้ว
ใช่ใช่และอีกอย่างหนึ่งสวนของเขาก็โอ
เห็นสวนเข้าไปแล้ว
ค่ะ
เค
สวน
ค่ะ
อ่ะ
สวยแล้วก็แล้วลูกเป็นไง
และอีกอย่างหนึ่งเราก็เป็นเกษตรกรเหมือนกัน ทุกคนจะไม่คิดว่าจะ
ค่ะ
ไม่มาหลอกกัน
ไม่หลอกกันแน่นอน
ใช่
ถูกต้องอัน
ค่ะ
คือ
นี้ถูก
เรา
เรา
ต้องค่ะ
ใช่เราพูดกันตามตรงเนาะ
ทำดีเราก็แบ่งบอกต่อ
ใช่จ้ะ
บรรจงลงสวนทำดีบอกต่อนะ
ใช่ อ่า
เดี๋ยว
มามามาไปดูกัน
แล้วพี่บรรจงจัดอะไรบ้างเนี่ย
มีโปรแคล โปรแคลกับโปรแคปแล้วก็
อันนี้ทำอะไร เอามาทำอะไร
อันนี้ ปรับ pH
ปรับ pH ดินแก้ดินเป็นกรดนะ
ใช่ฮะ ใช่ปรับ pH ดิน
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะ ทำการตัวอย่างให้คุณแม่ดูนิดนึงว่าใช้แบบไหนแล้วตัวนี้อะไรครับ
ใช่ ใช่ครับ อันนี้โปรแคปฮะ ปรับโครงสร้างดินปรับดินแน่นดินเปรี้ยวดินเค็มได้หมด
เป็นยิปซัมสูตรธาตุอาหารรองนะ
ใช่ฮะมี
แคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันโบรอน
โบรอน
ก็จะฟื้นฟูปรับปรุงให้โครงสร้างดินฟูร่วนซุยเติมธาตุอาหารรอง
ใช่ฮะ
มีอะไรครับ
มี 12 3
โอ้โห ลงแบบเต็มมากเลยนะคะ
ปุ๋ ยทำใบ
12 3 นะฮะทำใบฮะ
12-3-3 เป็นอะมิโน
ปุ๋ยอะมิโนฮะละลายเร็วละลายเร็วฮะ
ตัวนี้ละลายทันทีพืชดูดกินทันทีนะครับไม่ต้องรอจุลินทรีย์มาย่อยก็จะทำงานได้เร็ว
ใช่ฮะ
นะมีปุ๋ยมีอะไรอีก
มี ภายในกับโบโทแพนนะฮะ
อะไรภายในป่ะพี่
ภายในครับ
อายนะ
<laughs>
อายนายกับเทอร์แพน
ใช่ฮะ
อันนี้ฉีดใบเนาะ
ฉีดใบฮะ
ใบสวยใบแกร่งแล้วก็ทนร้อนทนวิกฤตอากาศ
ใช่ฮะ ร้อนๆมีธาตุอาหารครบถ้วนฮะ
อ่ะ
หนาวเย็นใบไม่สนใจใบยังตั้งกินอาหารอยู่
อันนี้คือยกลังมาเลยเหรอคะ
ได้ฮะ ยกลังครับยกลัง
โอ้โหสุดยอด ยกลังมากันเลย
มีครบฮะ ยาฆ่าแมลงมีพร้อม
ยาฆ่าแมลงนี้ก็จัดให้เขาด้วย
อ่า
จัดด้วยฮะจัดด้วย
อะไรเนี่ยสปอนเซอร์เราหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ฮะผมก็เอามาให้กันดู
เดี๋ยว โซตัสก็มาจ่ายค่าสปอนเซอร์คุณแม่ด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> อันนี้คือเตรียมไว้ทางใบเนาะ
ทางใบครับ
มีแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้ฮะ
ทำไมมันของน้อยแท้ล่ะใช้แค่นี้
ไม่ของเราดีไงคุณภาพดีก็ใช้น้อย
อ่
ต้นทุนก็น้อยลง
อ๋อ
าอันเนี้ยขวดหนึ่งเนี่ย
แต่ผลผลิตมันมากขึ้นนะ
ขวดหนึ่งเนี่ยประมาณเท่าไหร่ประมาณ
เหรอ
อันนี้ก็
กี่
ใช้ได้เท่าไหร่
อันนี้มันผมใช้200กรัมก็ต่อน้ำ1,000 ลิตร1ขวดพันลิตรซีน้ำ1,000 ลิตร
แต่ถ้าสวยแล้วก็1 ต่อ
2,000 ลิตรใช่
2,000 นะครับช่วงแรกก็เข้มข้นหน่อย
อืม
เข้มข้นหน่อยฮะ
ค่ะ
คู่นี้ผสมน้ำช่วงแรกอ่ะ1,000 ลิตร
1,000 ลิตร
ค่ะ
แต่ถ้าเราทำไปสักเดือนหนึ่งแล้วใบมันเข้าที่เข้าทางเนี่ยคู่นี้ 2,000 ลิตร
2,000 ลิตรได้
โอ้โห
คุณแม่จะประหยัดไปนะครับ
ก็ประหยัด <laughs> ประหยัดได้เยอะเลยนะคะ
ประหยัดแล้วประหยัดอีก
คือของเรามันเข้มข้นไงมัน
ค่ะ
นะ
คุณภาพดีแล้วก็ลงทุนน้อยได้เยอะได้เยอะคุณภาพได้เยอะกว่า
อ่า ตัวนี้ที่ทำให้ทุเรียนพี่บรรจงอร่อย
แชะอร่อยแล้วลูกโต
ตัวนี้จะใช้ฉีดช่วงลูกด้วย
ขีดด้วยฮะตอนดอกตอนไล่มาเลยไล่มา
เบ่งบาน
ใช่ฮะตอนดอกเล็กมายันลูกโตนั่นเก็บเกี่ยว ทีเดียวจบเลยเราลากยาวมาเลย
เคล็ดลับทุเรียนอร่อย
ใช่ฮะ
ก็เดี๋ยวพาไปดูสวนวันนี้ของคุณแม่เนาะที่ว่าแนะนำยังไงที่ว่าจะเริ่มปรับปรุงมันมีพวงมณีมีหมอนทอง
ใช่ครับ ครับ ใช่ฮะ มีหมอนทองพวงมณี
ไปครับเดี๋ยวให้คุณแม่นำทางเราขึ้นไปดูสวนกันครับ
กี่ไร่นะคะพี่บรรจงส่วนนี้
อันนี้มัน40ไร่ครับผม 500ต้น
โอ้
นี่500 ต้น
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แต่ยังปลูกใหม่อีก250ต้น
อ่ะโอเค
นี่เอา ไปให้คุณแม่พาทัวร์หน่อยไปครับไปครับ
เราไปดูกัน
เดี๋ยวเรามาดูกันทุเรียนเราจากที่ใบเล็กๆแล้วเรา
ใช่ใช่ เดี๋ยวก็ใบใหญ่ขึ้นแม่ไม่ต้องกลัวใบใหญ่ขึ้นแล้วก็
ค่ะ เราอยากได้ใบใหญ่เหมือนเขาบ้าง
ใบเขียวเขียวเข้มดำขึ้น
หมดพอดี
<laughs> ทุเรียนมาเห็นใบทุเรียนผอมเนาะ
3 โล 4 ขีด
3 โล 4
อ้าวพอดีได้ไหม
ได้ป่ะ
ใช่
อันนี้ปุ๋ยใช้เท่าไหร่
12-3 อะ
ใช้กี่กิโล
1 กิโลฮะต่อต้น
1 กิโลต่อต้น
ครับ
เพราะว่าต้นคุณแม่ยังทรงไม่ค่อยใหญ่นะ
1 กิโลต่อ ใช่ฮะยังแค่ 4 ปีไง
แต่อายุมัน 4 ปีละ
ถ้าผม
ถึงต้องเร่งให้มันใหญ่ไงเพราะเดี๋ยวจะเอาลูกไม่ได้นะ
ใช่ กิโลก็ถือว่าใช้ได้อยู่
ขยายต้นอ้วนๆหน่อยขยายกิ่งอ้วนๆหน่อย
ครับ กิโลก็พอแล้ว
ปุ๋ยตัวนี้ความชื้นสูงนะแม่
ค่ะ
ถ้าเปิดแล้วมันจะดูดอากาศเข้ามาเลย
มันจะละลายมัน
คือ มันสามารถละลายตัวเองได้
ได้ไหมโย
โอเค
โอเคเอาง่ายเลยถ้างั้น
นี่ไง
อันนี้โลหนึ่ง
โลสอง
โล 2 เลย
หน่อยนึง
ไม่เป็นไรแม่
ไปหน่อยนึง
ไม่เป็นไร
แม่เอาเต็มนี้เลยแม่เอางี้เลยเต็มนี้เลย
ก็ประมาณนี้
ค่ะเต็ม
เต็มนี้เลย
ใช่
แจ๋วเลยแม่
ว่าจะบอกลูกน้องเวลาหว่านปุ๋ย
ไม่ใช่ไม่เป็นไร
อินทรีย์เคมีก็คือประมาณนี้
ประมาณนี้
เนี่ยใช้ได้เลยเต็มเอาเต็มเต็มเนี่ยแม่ดีเลย
คือ
โอเคง่ายง่าย
โอเคเลย ง่ายๆ
ตัก
อ่ะเดี๋ยวเราก็ไปดูการหว่าน
ไป
ระยะหว่าน
จะได้สอน
ตรงไหนยังไงนะครับ
วิธีหวาน
เอานี่ไปด้วยเนาะ
ได้แม่
อันนี้ไปจะง่ายเลย
ค่ะเอาไปตัก
เนี่ย
ถ้วยเดียว
ถ้วยนึงถ้วยนึง
ไป ไปกันครับ
เดี๋ยวเราลุยขึ้นสวนกัน
เอานี่ไปใส่รถไป
อ่ะพี่บรรจงวันนี้
เนาะ
อ่ะแกะแล้วก็ไปด้วยแกะแล้วก็
ลุยหวานเองเลยใช่ไหมคะโอเค
หวานเองก่อนนะ
ไปใช้
เราไปลุยกันค่ะ
วันนี้ผมจะลงมือลงสวนใหม่แปลงใหม่ ดูว่ามันจะดีขึ้นไหม
แล้วตัวโปรแคลนี่นะคะเอาไปด้วยไหม
โปรแคล
โปรแคลเดี๋ยวเราจะเหวี่ยงทางระบบน้ำ
ใช่ฮะทางบ่มน้ำ
โอเค
นะโปรแคลเดี๋ยวเราเหวี่ยงระบบน้ำก็เดี๋ยวจะมีอีกอันหนึ่งที่มาทำระบบน้ำให้คุณแม่ใหม่
ใช่ครับ
ดูดจากท่อข้างบนขึ้นไปข้างบนเลย
ได้เลยฮะ
ไป เดี๋ยววันนี้เราเอา2ตัวก่อน FC
ครับผม เข้าโค้นหน่อยลูกเข้าโค้นหน่อย
เข้าไป
เอียงตัวเข้าไปทางโคนหน่อยใช่ใช่ใช่
เอาเข้าโค้นหน่อยลูกในโค้นหน่อย
เข้าไปข้างในอีกหน่อยนึง
โอเค
ต้องดูมืออาชีพแล้วนี่
สะบัดมืออย่างนี้ สะบัดมือเข้าลูก
อันนี้ลูกเขย
อ๋อ
ไม่ใช่คนงานมองผิดคนงานลูกเขย
น่าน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 
นานนานนาน
ต้นขาวเอาโดนต้นด้วยนะโดนต้นด้วยโดนต้นได้ด้วย
อันนี้ผมต้องเร็วหน่อย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ